เมื่อรุ่นคุณปู่ไอรอนแมนต้องมาพบกับรุ่นคุณหลานไอรอนแมน 2020 มาพบกับคลิปรีวิวของ thetonhero คนแรกๆของไทยได้เลยที่ช่องนี้ครับ Yeah! ฮัลโหล สวัสดีครับน้องๆ และท่านผู้ชมสมาชิกของ thetonhero และแฟนคลับที่อยู่ทั้งประเทศไทยและต่างประเทศนะครับผม มันหมุนเองได้เปล่าพี่ต้นกำลังใช้นิ้วอยู่ <laughs> สำหรับวันนี้นะครับผม The Ton Hero Channel พาเอาตัว Iron Man นี่ตัวเวอร์ชั่นแรกๆ รุ่นคุณปู่ที่มากับแพ็กเกจ 80 ปีนะครับผมมา compare กับ Iron Man 2020 นะครับผมเป็นชุด Arno Stark นะครับตัวนี้เองเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นรุ่นหลานแล้วนะ Arno Stark เนี่ยบอกเลยว่าเป็นชุด Weapon Powerful ที่แบบแต่พี่ต้นคิดว่าเขาน่าจะใช้เหมือนกับรูปลักษณ์ของไอ้ตัวเนี้ยอย่างแน่นอนนะพี่ต้นมีความรู้สึกว่าตัวนี้สวยแต่มีข้อแตกต่างนิดนึงที่เราจะทำ compare ให้น้องๆและท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับผมแต่คราวนี้เราจะมาเฉยๆไม่ได้ตามสไตล์ของ thetonhero ที่เราเคยบอกกันครับผมพร้อมกันไหม5 4 3 2 What's up guy? Cool man Cool man Cool man งอมาเดี๋ยวเอาคุณปู่ไปวางข้างๆก่อนนะครับผมคือตัวนี้เองเนี่ยพี่ต้นเองพยายามที่จะ คือตัดใจนะครับผมจะไม่ซื้อตัวนี้เพราะว่ามีความรู้สึกว่ามันไม่ได้สวยขนาดนั้นแต่สิ่งที่มันฟินคือมันให้ไอพ่นมาก็เลยคิดว่าเอายังไงดีวะตัวนี้จะเป็นยังไงดีพี่ต้นเองก็เลยพยายามหาข้อมูลตัวนี้มันคือ Arno Stark นะครับเป็น Arno Stark Will เป็นชุดแบบ powerful แบบชุดใหม่นะครับถ้าพูดกันตรงๆคือมันเป็นเหมือนรุ่นของหลานของโทนี่สตาร์กแล้วอะนะครับเนี่ยปี 2020 นะครับแต่ประเด็นสำคัญคือชุดเกราะมันดูแบบคือใครเรียนวิศวะก็คงต้องรู้มันเหมือนเกียร์เนาะมันเหมือนชุดเกียร์แบบเกียร์วิศวะบูมแท็กอะไรประมาณนี้นะครับผมนะด้านหลังกล่องก็จะเป็นแบบนี้เป็นรูปของเล่นแบบนี้เลยแล้วก็ด้านข้างก็จะเป็น concept art ที่เป็นแบบการ์ตูน comics นะครับผมด้านบนก็เป็นหัวไอรอนแมนแบบนี้ตัวนี้คาดว่าจะวางจำหน่ายในห้างอย่างแน่นอนคิดว่านะน่าจะหลังโควิดนี่แหละช่วงนี้แหละที่ห้างจะเปิดนะพี่ต้นมีความรู้สึกว่าเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะลองแกะกล่องดูกันอีกทีนึงแต่ถ้าเกิดใครสนใจสินค้าแบบนี้นะพี่ต้นบอกเลยนะครับผมมีร้าน pre-order ดีๆอย่างร้านของพี่เดชนะครับ Hobby Game by ณเดชนะลองไปดูได้เลยที่หน้าร้านมีเยอะแยะมากมายเลยจริงๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Transformer นะครับผมนี่ก็จะเป็นร้านของพี่เดชก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมแล้วก็จะมีตรงนี้นี่ร้าน Hobby Game ลองไปดูได้นะครับเดี๋ยวพี่ต้นจะแชร์ลิงก์ไว้ให้ที่ท้าย end credit พร้อมกับใต้ชื่อที่เป็นชื่อคลิปนี้นะลองกดที่ใต้ชื่อคลิปจะพบที่เป็น description ที่เป็นลิงก์ให้เลยนะครับผมไปเดี๋ยวเราลองไปแกะแพ็กเกจกันดีกว่าว่า accessory ที่เขาแถมมาให้เนี่ยตัวเนี้ย1 2 3 4 แล้วก็ตัวไอพ่นเนี่ยจะสวยขนาดไหนตามพี่ต้นมาเลยครับผม ตึง ถึงถึง ถึงถึง ถึงถึงโอ้สวยมากพี่ต้นบอกเลยว่า accessory นี่แม่งเล่นกับของเล่นเก่าได้เลยนะครับผมเดี๋ยวพี่ต้นขออนุญาตแนะนำ accessory ก่อน accessory ที่เขาให้มาก็จะมีนี่ครับเป็นไอพ่นที่เป็นแบบไอพ่นของตัวขานะครับผมด้านหลังเลยนะครับแล้วก็ไอตัวนี้พี่ต้นชอบมากมันเล่นได้2แบบท่านผู้ชมมันเล่นตรงเอาขาเสียบอย่างนี้ได้เนี่ยขาเสียบเข้าไปตรงนี้ได้1อันแบบนี้แล้วก็ขาที่เสียบจากไอพ่นแล้วก็เสียบตรงนี้ได้อีก1อันเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยเฮ้ยเจ๋งมากพี่ต้นบอกเลยว่ามันสวยจริงๆนะครับผมนี่คือ accessory ตัวนี้น่าจะเป็น polypropylene ชนิดยางแบบนิ่มค่อนข้างมีกลิ่นเล็กน้อยท่านผู้ชมแบบมีกลิ่นเลยนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็น accessory ที่เขาแถมมาให้เดี๋ยวพี่ต้นจะรีวิวคู่กับตัวของเล่นให้ดูนะครับผมคราวนี้เรามาลองดูตัว figure กัน ตัว figure เนี่ยเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผมเราจะเห็นได้ว่าตัวหัวนะครับหัวของโทนี่สตาร์กหรือ Arno Stark เนี่ยตัวนี้คือตามันเนี่ยตามัน fail มากอะตามันตาเขท่านผู้ชมตาเขสองข้างเลยเบ้ออกทางขวาแล้วก็เบ้ออกทางซ้ายเห็นไหมตัวนี้พี่ต้นแบบแอบเห็นนิดๆเมื่อกี้แหละคือเลยทำให้รู้สึกว่ามัน fail หน่อยนะครับผมส่วนต่อมาเรามาดูการหมุนหัวกันนะครับหัวหมุนได้360นะครับก้มได้พอสมควรแล้วก็เงยได้พอสมควรนะครับเงยเป็นในท่าแบบนี้ได้เป็นแบบบินได้อย่างนี้นะครับผมส่วนต่อมาตัวแขนตรงนี้นะครับช่วง shoulder หรือช่วงหัวไหล่นะครับผมสามารถยกขึ้นมาได้182ข้างไม่มีเรื่องของเขาเรียกว่าเรื่องของ ความแข็งเลยนะครับยังพอสามารถหมุนได้อยู่แต่พี่ต้นชอบสุดคือนี้ครับเรามาดูนะครับตัวเกราะตรงนี้มันสามารถถอดขึ้นมาได้เนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยถอดแล้วก็จะเห็นมันแบบเนี้ยข้างในนะครับเดี๋ยวพี่ต้นจะ compare ดูว่ามันเหมือนตัวเก่าไหมแต่ตัวนี้สวยมากสีตรงนี้เป็นสีใสๆนะท่านผู้ชมแบบ Amazing มากคือสวยเลยนะครับคราวนี้มันก็จะมีตัวล็อกแขนไว้เนี่ยอย่างเงี้ยครับเนี่ยมันก็จะล็อกไว้ไม่ให้มันหลุดนะครับส่วนต่อมาคือ bicep หมุนได้360ตัวท่อนแขนนะครับเป็นข้อต่อแบบ double joint มือหมุนได้นะครับผมจริงๆมันมีมือแถมให้อันนึงคือมือนี้เห็นไหมครับเป็นมือกำนะครับเห็นไหมแต่คราวนี้เองพี่ต้นเองเนี่ยไม่ได้แกะออกมาเพราะว่าพี่ต้นไม่ได้ใช้มือนี้อยู่แล้วนะครับผมก็เลยไม่ได้แกะออกมานะครับคราวนี้นะครับต่อมาเรามาดูกันข้อหัวไหล่หมุนได้ไหมหมุนได้360นะครับค่อนข้างมีลักษณะเหมือนติดเฟืองด้านในนะครับผมคราวนี้ข้างนี้จะแน่นกว่าข้างซ้ายนะครับผมส่วนต่อมาเราเรียกว่า body ช่วง chest หรือช่วงอกตรงนี้นะครับก้มได้ไหมค่อนข้างก้มได้พอสมควรเลยเห็นไหมครับนี่แล้วก็แหงนหรือเงย ได้เยอะเหมือนกันนะครับเรามาดูช่วงเอวเอวจะมีเข็มขัดอยู่ตรงนี้นะครับผมเข็มขัดมันจะเป็นประมาณนี้เนี่ยเข็มขัดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ติดไว้นะครับ เราหมุนได้ไหมหมุนได้360เข็มขัดที่ Amazing คืออะไรตอนแรกพี่ต้นคิดว่าเขามาจากอินเดียหรือเปล่าหรือมาจากจีนหรือเปล่าหรือมาจากญี่ปุ่นเขามีนี่ครับดาวกระจายข้างๆนะครับเป็นเหมือนระเบิดนะครับแล้วก็จะมีตัวนี้เป็นเหมือนเกียร์นะครับมีความรู้สึกว่าเป็นอาวุธนะพี่ต้นยังไม่เคยศึกษาแล้วก็ดูตอนภาคนี้เลยว่าเป็นยังไงนะครับแต่รู้สึกว่ามันน่าจะ Amazing อยู่ภาคนี้นะครับผมโอเคต่อมาเรามาดูช่วงขานะครับขายกขึ้นได้นะครับ90องศาแบบนี้เลยหมุนได้นะครับลองดูก่อนหมุนได้360เหมือนกันนะครับผมตัวขาจะเป็นสีเหลืองทองนิดๆนะครับแล้วก็ตัวตรงนี้ช่วงนี้ เป็นข้อต่อแบบนี้ครับ double joint นะครับที่พี่ต้นชอบคือตรงนี้ท่านผู้ชมดูนะครับหมุนได้360นี่เห็นไหมเห็นไหมครับหมุนได้360นะครับตรงนี้ขยับได้ขึ้นลงปกติแล้วก็หมุนได้360เช่นเดียวกันนะครับผมคราวนี้เราจะมาลองใส่ accessory กันดูแล้วเดี๋ยวเราจะลอง compare กันดูครับว่าจะโอเคหรือเปล่ามาเริ่มจาก accessory ตัวแรกก็คือตัวนี้ครับเป็นลูกไฟนะครับที่ออกจากมือแบบนี้นี่ขอตั้งท่าอย่างนี้ก่อนงอทือทือดื้อดื้อนี่ ก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับชุดที่1ใส่มาแล้วชุดที่2นะครับผมเราก็จะใส่ตัวนี้เข้าไปตรงเท้ามันจะมีอย่างนี้ครับท่านผู้ชมมันจะมีตัวเดือยอยู่ด้านหลังแล้วก็จะมีพื้นที่ด้านหน้ามันคืออะไรรู้ไหมมันคืออะไรรู้ไหมมันคือให้เราเสียบตรงนี้ครับพื้นที่ตรงนี้แล้วก็เสียบเข้าไปที่เท้ามันจะพอดีอย่างนี้เลยเห็นไหมครับนี่อีกข้างหนึ่งนะครับดูดีๆนะครับจะมีเดือยตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีพื้นที่ว่างๆให้เราเอาพื้นที่ที่เป็นเดือยใส่เข้าไปด้านหลังแล้วก็พื้นที่ว่างๆอยู่ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะได้แบบนี้ใช่ไหมครับเซตที่1ก็จะเป็นประมาณนี้ท่านผู้ชม นี่คือไอรอนแมนตอนบินอยู่ฟีดนะครับต่อมาเรามาลองดูเซตที่เป็นไอพ่นที่แบบเขากำลังจะบินขึ้นท้องฟ้านะครับผมพี่ต้นขออนุญาตจัดท่านิดนึงนะครับ คราวนี้เราจะวางอย่างนี้เป็นแบบนี้เดี๋ยวพี่ต้นจะวางในถาดไม่แน่ใจจะเห็นหรือเปล่านะครับจะได้หมุนให้ดูด้วย เราก็จะเสียบตัวนี้ลงไปอย่างนี้แล้วก็เสียบตัวนี้ลงไปอย่างนี้ นี่ครับพร้อมนะครับ เน่โอ้โห Amazing ว่ะเฮ้ยเจ๋งอ่ะ งอไม่รู้จะยืนได้หรือเปล่ามาดูกันนะครับพร้อมถือถือโอ้โห เอาใหม่เอาใหม่ มันเอ็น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 เอาใหม่ มันเอ็นมันเอ็น <laughs> เอาใหม่เอาใหม่มันเอ็นเดี๋ยวก่อนพี่ต้นขออนุญาตให้มันประกบอย่างนี้ก่อนเฮ้ยมันเอ็น <laughs> มันจะหลับอ่ะไม่ได้อะท่านผู้ชม มันหนักมากท่านผู้ชม เนี่ยตืดตืดดื้อ <laughs> หลุดแล้วอ่ะเอาใหม่เอาใหม่คือตรงนี้มันเป็นอย่างนี้ครับมันก็คือเอาตัวนี้เสียบเข้าไปในฐานใช่ไหมครับแล้วเราก็พยายามให้มันยืน คือถ้ามันสวยนะถ้ามันยืนได้นะพี่ต้นบอกเลยเนี่ยมันสวยมากเนี่ยพี่ต้นจะยืนให้ดูอย่างนี้อ่ะจับไว้ให้เนี่ยมันมี2แบบคือเราจะหมุนอย่างนี้ก็ได้นะครับมันก็จะดูดีอีกแบบนึงหรือเราจะหมุนข้างๆอย่างนี้ก็ได้มันก็จะเป็นแบบนึงอย่างนี้นะครับผมมันก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวลองยืนให้นานที่สุดสิ1 2 3ไป ไม่ได้ แซงเลยนะครับเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนนะครับมันเปลี่ยนเล่นได้อย่างนี้อีกท่านผู้ชมนี่มันสามารถใส่เข้าไปที่ขาอย่างนี้ เนี่ยครับมันเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรนะพี่ต้นกำลังจะบอกว่าพอเราอย่างนี้ใช่ไหมเสียบเข้าไปอย่างนี้ใช่ไหมครับท่านผู้ชมเราสามารถใส่อย่างเงี้ยเข้าไปที่ขาได้เหมือนกันนะครับให้มันเป็นเหมือนไอพ่นที่เป็นควันขึ้นมาอย่างเงี้ยเนี่ยมันก็จะพ่นขึ้นมาอย่างนี้นะครับตัวนี้มันเป็นเหมือนตัวล็อกขาอีกแบบหนึ่งนะครับหรือเราจะใส่อย่างนี้ก็ได้นะครับท่านผู้ชมลองดูเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วเราก็เหยียบเนี่ยมันได้2แบบเหมือนกันแล้วก็เหยียบลงไปอย่างนี้นะครับได้เหมือนกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ลูกเล่นคือเจ๋งมากไอ้ตรงที่เป็น accessory เนี่ยพวกเนี้ย accessory เนี่ยพี่ต้นบอกเลยถ้าใครซื้อมานะเอา accessory มาเล่นนะพี่ต้นว่า cool มากเดี๋ยวพี่ต้นจะลอง compare ให้ดูนะครับแล้วก็จะลองเอา accessory ไปเล่นกับตัวรุ่นคุณปู่นะครับ ให้น้องๆท่านผู้ชมดูก่อนพี่ต้นขออนุญาตจัดท่านิดนึงให้มันยืนได้นิดนึงก่อนนะครับ คราวนี้ไม่แน่ใจว่ามันจะยืนได้หรือเปล่านะ พี่ต้นขออนุญาตลองนิดนึงก่อนอ่ะ นี่ครับพี่ต้นขอใส่นี้เข้าไปก่อนมันจะได้ดูเหมือนกันนิดนึงอ่ะ นี่คือรุ่นคุณปู่กับคุณหลานนะครับผมยืนคู่กันแบบนี้ จะเห็นได้ว่านะครับลองดูนะครับการ compare ของพี่ต้นก็คือจะเห็นได้ว่าทุกสัดส่วนเท่ากันมีมุมมองเหมือนกันเป๊ะต่างกันแค่ที่สีตัวนี้จะเป็นสีออก sugar นะครับออกเป็นแบบเขาเรียกว่าขนม candy นิดๆส่วนตัวนี้จะออกไปในทางแบบโครเมียมแบบเป็นแบบประมาณสีออกแดงๆเข้มๆเหมือนลวดหมูโครเมียมแต่คราวนี้มาดูครับด้านข้างและด้านหลังตัวนี้มันมักจะยืนยากนิดนึงนะครับขอโทษทีนะครับท่านผู้ชมพี่ต้นพยายามจัดขาอยู่นะครับ ไม่แน่ใจว่ามันจะยืนได้นานขนาดไหนนะครับ พี่ต้นพยายามจะดัดไปข้างหลังเนี่ยมาดูด้านหลังครับท่านผู้ชมเห็นไหมด้านหลังตัวนี้เองเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเหมือนกันมากๆเลยเห็นไหมดูครับกล้ามเนื้อหลังอะไรต่างๆคือเหมือนกันมากสิ่งที่ต่างกันนิดเดียวท่านผู้ชมพี่ต้นจะยกไปให้ใกล้ๆกล้องคืออันนี้ครับ มาดูช่วงเข็มขัดนะครับกับช่วงหน้า ดูหน้ารุ่นคุณปู่นะครับให้ดูหน้ารุ่นคุณปู่ก่อนหน้าคุณปู่จะถูกนี้บังนิดๆเห็นไหมเป็นหน้าแบบอย่างเงี้ยหน้าเบอร์แบบยิ้มๆหน่อยแล้วก็เข็มขัดจะมีแค่ด้านข้างเดียวแต่ถ้าเป็นรุ่นคุณหลานจะดูหน้าครับเห็นไหมหน้าจะเห็นเป็นแบบลักษณะที่ว่าเหมือนมีลูกตาแต่ตาเอียงๆเห็นไหมครับแต่เข็มขัดเนี่ยจะเป็นเข็มขัดเหมือนเข็มขัดที่มีอิเล็กทรอนิกส์อยู่ตรงกลางเห็นไหมครับนี่ครับแต่สิ่งที่เหมือนอันนึงที่พี่ต้นบอกจะ compare น้องๆและท่านผู้ชมดูพี่ต้นขออนุญาตอย่างนี้เลยยกไอ้ตัวนี้ขึ้นมาก่อนเนี่ย ตัวนี้ โคตรเหมือนเนี่ย เราจะเรียกกันว่าง่ายๆว่าย้อมแมวก็ได้แต่ตัวนี้สวยกว่าตรงที่หน้าอกอ่ะมันเป็นใสๆหน้าอกเป็นใสๆสีส้มๆมันก็เลยดูสวยนะครับผมมาเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าถ้าเราจะให้คะแนนเซตนี้เราจะให้คะแนนที่เท่าไหร่นะครับผมแต่ก่อนจะไปให้คะแนนเดี๋ยวขออนุญาตลองตัวนี้ก่อนถ้ามันใช้ได้นี่โคตรเจ๋งเลยนะเว้ยเนี่ยตัวนี้งบพี่ต้นลองใส่ก่อนนะ งบนี่นะครับนี่คือรุ่นคุณปู่ใส่แล้วนะเห็นไหมงอเห็นไหมลองขยับหัวกันงอจืดจืดโอ้ยเจ๋งมากอ่ะเดี๋ยวเราลองเอารุ่นคุณปู่ใส่นี่ รุ่นคุณปู่ใส่ตัวนี้ ขอให้ยืนได้ขอให้เจ้าภาพจงเจริญเฮ้ยยืนได้ท่านผู้ชมตืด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 ถึงถึง ถึงถึงเฮ้ย Amazing อ่ะเฮ้ยเอาแล้วคุณหลานไม่มีอ c เซสซอรี่เล่นแล้วนะครับโอ้ นี่ ทำไมมันชอบเอ็นไปข้างหน้าอย่างเดียว ไงเห็นไหมครับท่านผู้ชม โคตรเจ๋งมากๆอ่ะเนี่ย นอ นี่ยิงตูดเลยปิ้วปิ้วปิ้วงอมาเดี๋ยวพี่ต้นขออนุญาตลองให้คะแนนกับตัวนี้พร้อมกับ ramp up ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนิดนึงว่าเราควรไหมที่จะซื้อตัวนี้มาและคุ้มค่าหรือเปล่านะครับผมมาเรามาเริ่มกันเลยนะครับพี่ต้นเองเนี่ยพยายามจะเอา accessory เนี่ยประกอบกันงี้เมื่อกี้ใช้ได้นะเราประกอบกันนี้แล้วได้เห็นไหมครับเป็นเหมือนไอพ่นคู่กันแบบนี้ท่านผู้ชมเนี่ยเป็นแบบนี้ เนี่ยจริงๆคือมันเป็นตัวที่เอามาประกอบคู่กันแบบนี้เลยนะเนี่ยนะครับมันก็จะเป็น accessory แบบนี้คราวนี้พี่ต้นจะลอง ramp up ให้น้องๆและท่านผู้ชมดูกันนะครับว่าควรไหมที่เราจะซื้อ figure ตัวนี้มาเก็บสะสม ขอให้มันยืนได้เหอะเพราะตัวนี้มันมีความรู้สึกว่ามันสวยอะแต่มันยืนไม่ได้ทักทีกลัวมันหลวมมากเลย ถ้าได้นี่ Amazing มากเฮ้ยได้แล้วว้าขอให้เจ้าภาพจงเจริญนะ อ้าวรุ่นคุณปู่ไปอยู่ข้างล่างนี่โอเคเรามาฟังกันครับผม Ramp Up พี่ต้นจะแบ่งออกเป็น4 category คือ3 category แรกจะเป็นเรื่อง texture นะครับ articulation หรือ function แล้วก็สุดท้ายคือเรื่องของ appearance แล้วก็สุดท้ายหัวข้อที่ 4 คือความคุ้มค่าที่จะสะสมนะครับผมจากที่เราเห็น collection แบบนี้เนี่ยเป็นกล่องแบบนี้ท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมกล่องจะเป็นแบบนี้เลย นะครับเป็นกล่อง Iron Man มีแบบนี้เลยพี่ต้นบอกงี้ครับท่านผู้ชมครับตัวนี้มันมีความฟินอย่างนี้ครับก็คือ 1 เราได้ความร่วมสมัยท่านผู้ชม texture ตัวนี้เราได้ texture ความร่วมสมัยพี่ต้นการันตีเลยว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆเพราะว่าอะไรตัวนี้มันเป็นความร่วมสมัยของการที่เอา material ที่แบบไม่ใช่ material เหล็กนะเป็น material ที่เป็นเชิงแบบตัวเกียร์ตัวฟันเฟืองเนี่ยมาเล่นกับรูปแบบของตัว figure นะครับผมแต่ตัวนี้มันไม่ใช่เฟืองจริงๆนะมันเป็นยางพลาสติกโพลีโพรพิลีนนะครับแต่คราวนี้ texture ที่พี่ต้นชอบอย่างหนึ่งคือรายละเอียดครับท่านผู้ชมรายละเอียดของไฟเห็นไหมครับไฟตรงนี้รายละเอียดคือดีมากนะครับพี่ต้นคิดว่าถ้าใครเก่งๆเอา LED มาลงนะข้างล่างนะบอกเลยเจ๋งมากหรือใครเป็น layer ตรงนี้ให้แบบเป็นสีดำๆหน่อยนะ cool feel มากนะครับส่วนต่อมาคือรายละเอียดที่บอกเลยก็คือเรื่องเนี่ยลายเส้นต่างๆนะครับตามต่างๆเลยตรงนี้คือใช้ได้เลยนะครับผมแต่เสียดายนิดนึงคือการลงรายละเอียดตัวเกียร์เนี่ยพี่ต้นว่าฟันเฟืองมันยังไม่เท่ากันนะครับผมโดยภาพรวมนะครั้งที่แล้วพี่ต้นให้ตัวนี้10ใช่ปะตัวที่เป็นรุ่นคุณปู่เนี่ยคราวนี้พี่ต้นให้ตัวนี้แค่9คะแนนครับท่านผู้ชม คำต่อมาคือฟังก์ชันต่อมาคือ articulation แล้วก็พวกฟังก์ชันในการเคลื่อนไหวหรือหลัก ergonomic ตามหลักวิศวกรรมศาสตร์นะครับตัวนี้เรียนให้ทราบนี้ว่าจุดขยับคือเหมือนกับตัวรุ่นคุณปู่คือรุ่นนี้เลย Iron Man รุ่นแรกนะครับ80 ปีนี่พี่ต้นชอบสุดเลยนะพี่ต้นมีความรู้สึกว่ามันยืนแล้วมัน stable แล้วก็มันเจ๋งมากแต่คราวนี้ไอ้รุ่นคุณหลานเนี่ย มันมีความรู้สึกว่ามันยังให้ moment ที่ว่ามันยังไม่ละเอียดแล้วก็ไม่เสถียรนะเนี่ยอย่างตัวรุ่นคุณปู่ยืนแล้วก็เท่เลยอย่างเงี้ยเท่เลยนะครับแต่รุ่นคุณหลานเนี่ย พอเรายืนเฉยๆอ่ะขยับยากมากนะครับพอจะจัดท่ามันก็เหมือนกันล้มนะครับผมแล้วก็ตัว figure ค่อนข้างแน่นนะครับแต่จุดขยับเหมือนกันกับรุ่นคุณปู่เลยนะครับตัวนี้พี่ต้นก็ให้ 9 คะแนน สุดท้าย appearance นะครับหรือก็การลงสีตัวนี้ fail จริงๆ fail จริงๆ คือตานะครับตาเขมากๆเนี่ยตัวนี้ fail มากๆมีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าได้ตาเป็นแบบเนี้ยตาเป็นสีดำไปเลยอย่างเงี้ยเห็นไหมครับหรือตาแบบลงสีขาวหรือสีแดงแบบข้างกล่องนี้ไปเลยพี่ต้นว่าน่าจะ fulfill กว่าพี่ต้นในมุมพี่ต้นนะอันนี้พี่ต้นจริงๆให้ไม่ได้ถึง 9 ให้แค่ 8 คะแนนโดยภาพรวมทั้งหมดนะครับผมพี่ต้นคิดว่าตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 9 คะแนน 9 คะแนน 9 คะแนนแต่ถ้าเกิดใครเป็นสายเก็บ figure แนวใหม่นะแนะนำเลยคอลเลคชันนี้ต้องมีจริงๆไปยืนคู่กันปู่กับหลานนะครับพี่ต้นว่า fulfill มากๆสุดท้ายนี้เลยนะครับใครที่อยากจะสนใจเก็บ figure ตัวนี้อยากจะลองตามหามีหนึ่งที่หาเลยนะครับผมก็คือที่ ร้านของพี่เดชสุทัศน์เลยหรือจะลองหาได้ในกลุ่มซื้อขาย Marvel Figure หรือที่สำคัญเลยถ้าใครสนใจจริงๆนะครับผมพี่ต้นจะแชร์ลิงก์ของพี่เดชไปให้ใต้คลิปแล้วก็ท้ายคลิปนะครับแต่ตัวนี้พี่ต้นคิดว่าน่าจะลงห้างแต่ช่วงนี้โควิดกำลังเกิดขึ้นคิดว่าน่าจะห้างยังไม่เปิดนะครับใครสนใจก็ลองไปหาดูก่อนได้แล้วลอง cap screen หน้าจอดีๆแบบนี้ไปลองตามหาได้ในกลุ่มซื้อขายต่างๆได้เลยครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมพี่ต้นอยากฝากไว้ว่าช่วงนี้โรคระบาดกำลังระบาดมากขึ้นถึงแม้ประเทศไทยเองจะมีโควิดที่ลดลงนะครับผมพี่ต้นเองก็อยากฝากให้ทุกคนนะครับใส่แมสเวลาออกจากบ้านนะครับกินร้อนช้อนกลางด้วยร้อนช้อนของตัวเองล้างมือให้สะอาดทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นเข้าบ้านหรือออกจากบ้านนะครับผมนี่คือวิธีป้องกันที่ง่ายที่สุดส่วนใครที่ทำงานอยู่บ้านแบบพี่ต้นนะก็ลองหาวิธีคลายเครียดนะครับพี่ต้นโพสต์รูปลงไปตลอดโดยการที่เอาของเล่นมาตั้งข้างๆตลอดเลยเวลาที่ทำงานเพราะฉะนั้นใครสนใจก็ลองหาวิธีแนวนี้ไปทำแบบพี่ต้นได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้ารักกันชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพราะว่าใกล้จะถึง 100,000 แล้วตอนนี้ประมาณ 97,300 แล้ว อยากให้ถึง 100,000 จริงๆใครที่ได้ดูคลิปนะจะได้รู้เลยว่าพี่ต้นเองเนี่ยมีของแจกนะครับอยู่ในกล่องเดินทาง3กล่องแล้วก็ถุง Iron Man อีก1กล่องใหญ่ๆเลยนะครับผมลองติดตามคลิปพี่ต้นได้พี่ต้นเองอยากจะแจกจริงๆสำหรับ 100,000 Subscribe นะครับเร็วๆนี้สำหรับวันนี้thetonhero Channel ต้องขออนุญาตลาไปก่อนพรุ่งนี้มาพบกับมหาเทพบิดาแห่ง มาเวลนะครับผมหรือศาสดาของมาเวลเลยกับนี่ครับผม Stan Lee นี่เป็น Stan Lee แบบ Official นะครับคือขายโดย Hasbro เลยเป็น Stan Lee Power นะครับผมจะมารีวิวกับ Stan Lee ที่เป็นแบบนี้ครับ Custom เรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ไปแล้วครับรักทุกคนเสมอ บ๊ายบาย I love you.